สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกฤษณะเซอร์วิสครับ วันนี้ผมมารีวิวงาน เปลี่ยนเซ็นเซอร์ประตูสไลด์ไฟฟ้า Toyota Estima ACR สามสิบ ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในร้านของกฤษณะเซอร์วิสของเราที่ให้ดูแลรถของท่าน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่างานร้านเราที่ส่งถึงมือลูกค้ามีคุณภาพ พร้อมรับประกันการติดตั้งทุกชิ้นงาน ทางร้านมีอะไหล่พร้อมบริการ ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องเสียเวลารอของ ลูกค้าสามารถรอรับรถได้เลยสำหรับลูกค้าคนใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Estima Alphard Honda Freed สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หรือเบอร์ด้านบนนี้ครับ และจะมาหน้าร้านกฤษณะเซอร์วิสตั้งอยู่ปากซอยเอกชัย ร้อยสิบเอ็ด ข้างเรือนจำพิเศษธนบุรี ทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ